ยี่สิบสแปดวันนี้เันที่ยี่สิบสามเป็นหกปีหแปดเป็นวันที่ห้าสิบสที่ข้าพเจ้าเขียนประชาติติโรคก,กิวิชัยขอถวายเสด็จสวดสธาธยายพระสุรูริและมันต่างๆถวายเป็นพทธบูชาธทมบูชาสารบูชา และจารย์าพุนาคขอบาจะทั้งหลายขอเจตของข้าพเจ้าทรงท่านมีสติระอามีสมาธิเจรนะครับพระนั้นโปรเจตตอนน้ไดเชิญมาจับพระรนัดไตอาราหงสมาสัพพโตพระขวารพุทธประควาตรมพิบัติดมีสวหาตัวบังคับบาธรรมโมรมนมัสัมิสุปฏิันโนธรรมวาตัวเศร้าขวาเศ้าขวานั้นนมีบัดบูชาพระภัยดีพิน้าอาราหงสมาสัพพโตสุจิดังปาไดที่พุทโธคูในอิทรมานุธานีปรมีจ้าที่ดี ย่าวชีวะของผู้ทำธรรมาสตรางสารนังสุลเชมีตอนนั้นแตยังธรรมจารามิสุทินาบสุชนุงเวราสัมันตาจากของวรสุวราราคาสันตุเทวตาสัทธามุนีราชัสนุสุนันจุสัาขโมาขันธสากีกาเมจรูปเอขีริศิขระตเตตัศนิชยวิมานิเจเบระทศข้าเมจรูปวนาคานิเชหะว่าทุ่มหิเชแตปบุมาเจนตุเทวราชาราบิสัมเยาขันธะันราคาติท่านตาสันติเกยัง มณีวารวาสารานสาธะโเมสุนันตุธรรมะสัมปาณาการโอยัมัตันตาธรรมะสัมานาการโอยัมัตันตาธรรมะสัมานาการโอยัมัตันตาบุษฏิปปปาคันมการนโมตัสสาะคะวะวตัวนาตัวสมมาสบุตรสานนโมตัสสาบคะวมโตัวนาตัวสมมาสบุตัสานนโมตัสสบัวตันาตัมาสบุรสานโตัสาบังมนาตัมมาสบสานบุษตัยสารนักของบาา่สารนังษามีธรรมะสารนังมีสักสารนังามีตุติยมีภูตานสารนังามีตุตยม ทุติยเปสขาสาังสามีทติยมเปตเขสังะสามีทติยมเปตสังสามีทิยเปรสร้ังมิทติยมปรขสานะสามีปานาติปตาเวรมนีสขาปานสมาธิามิอดินาธนาเวรมณีสขาปนสมาธิอามิสันมิสิชาลาเวรมีสขาปนสมาธิอามิสวราเวรมนีสขาปานสมาธิยามิสรเมเลยมัชฌาตธนาเวรมณีสขาปานสมาธิยามิมุสุสัจจกิริยาคาถา นาถิเมสารนังอันยังธรรเมสาระนังวะรังเอเทนัสสัพพะเชนัสสติเมหุนตุสัพพทานาถิเมสาระนังอันยังธรรมโมเมสารนังวะรังเอเทนัสสัพพะเชนัสสติเมหุนตุสัพพทานาถิเมสารนังอันยังสัพพะเมสาระนังวะรังเอเทนัสสัพะเชนัสติเมหุนตุสัพพทามสุติรัตนะปัามคาถาทุตทางเป็นเมรัตนติระสนรัติธรรมธรรมเมรัตนภูตาวิสุธิสานังสักังเมรัตนภูทาวิสุธิสา เอต่ง <Evangel> ม <Fern: S 2> ีตรวะต่าาตะวะตยาวะ่าหาสัมาสมบูรณสุวิเศษสัพพุังอนุยยิตะองคู่ตาสัพพวะตั้งสุวิทยามีปิแตถวะ่าาทิันเตกัางินาทตัสัมปสมพะเวนกะกะาจัเลนจะปาตูปุตังทพีรยานะวิเียงอะติศาสตร์งบินิหิตอนที่ตัดเชนีวิชาเรืปกมิเจหิจสับว์จาังเจสันติสุตุพนักกายตายานาเมเยว่าชนะตายาสุวิสุตัมปี สมมตสภาตมนัสท์แะภาษาท่าทานบุญญาตินัตนะสมมติจานนปุณณภูมังทุขาจานนัตพวกขาสารนังขตานับูชาเรหินสุปปานังอปุชเชนัยยนิพพานาสัจิเกยรยุคุณิสยาธรรมสามารถเจรสนัสนัตโสท่านเศรอตสาทุริอัตคุณไสยหุปะเสรมอนิยมไปจากบสารนังเข้ามาในยามีวัตถสมัยทำติดลัตะนัสารนังขตามหัส nā tīn tī māng kā rānei sunamāya <-diles> samāna būche mā ca pī sāsatāṁ sūpa sā nā jitā tathā rūpa ca rā yā sātā <-diles> rā tā ca pa mē nā ta sā sukate nā sukhī pūpa mū te se nā ta sātā sātā pī sūpa dīwa <-diles> hāntū yā jitā tā mā mani yamahirumā nā pūto nō kūtā rā เยจักขวโมหะมะหาปะกาโตสังฆะวะพุทธะสัพพะโตสัพพะโตวาระสัมปะสัมมินังมะโจยันโตปะปิจฉะมาสระตังวินัยังพุทธังวะรันตัสสิรัสสะนะมะณีโรคะสะนะทะจะวินะกันจะตันเตสะสะตะสิริสิริอนตุสัพพะตะรายะจะวินะสะเมนสุธัมมะทะชะโยยะตัสสะสัตตะสัจเจโรคะสะวิสุทธิมะขานิอะนิโกอะมะสัทธาติสัทธาวะโหสันติคะโรสุทิโนธัมมะวะรันตัง สิปนะมามิโมหะปทารัอุปสรรตทาหันเตสสะเตเสยเสดีอากาพันตรายาจะวินาเสเมตุาธรรมเสนาสุขตานุโคโยลกัสสปปูปจิกเสชเสันตุสยานสติมิโยสสโยตัสวะคหาตระทรนมังิตังกโรติสังัาวังตังศิลสนะมามีพุทธานุพุทธสัมปสิลาจิตนเตสสะเตเสเดีอากันตรายาจะวินาเสเมตุวบสรุโมการทศกาคาถา นะโมอรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมอุตตมธัมมัสสะสะวาหาตัยเสวะเตนะโมอะสัสสะสะวิวิสุทธะธิจิโนนะโมอุตตมัสสะนะตะนะทะยะสะสะตุกะนะโมอุตตมะกะทิสะตะสะสะวะตุยะสะวินะโมการะภะวะวินังสัสสันตุมะตะวะนะโมการะภะวะวินังสุเวทิหังตุสัพพะทานะโมการะสะเตวิสะเสวะนะวิทินิมุเตสะตะปะปะมาตะรุสะตะวะปะระสะสะสะลัม बीतला खेही मूंगे सा खा भी देता दे सब सीता दे सर सुत असै वा नीठ जस नुसा चकूस न खर मोत मो गु बेचा कथ बोनता अरसम भेजा ये म ख मोत महु सुन जाओ सु यतामा खरा म तमा माता पितु बात नम्बु हो अनाको राजामा एमखरा बो तमाङ थमा चल या चाहिँ हो अनबो कामिनी यता म खर म तमा आर तिभर ती पाना जसनी माथो जथामेछु यता म खरा म ทันติตาโสวัตถสัตตาสัมมานันตังจตัสสนังกาเลนะธัมมสาคะสายตัมมคะระมุตตมังตะโสัมยัจอสัจจนัสสนังนิพพานัสสจิยนิพพานัสสจิยะเอตัมมครมุตตมังปุะสโกะตัมเมหิจิตตัญะสนสัมปติอโสกะวิรสังเมังเอตัมมครมุตตมังเอตสนิตะวนะสะมุปราชิตาสัพพะสินิเตสมะครมุตตมัมหาสมัยสูตร เอวาเมสุตังเอจังสมัยอนุขวาสังเกสุบิหารติกะเบราวาตุสามิมหาวันมาตาบิสังเกนาสถิปัจจมตยิเพื่คสตรีัมเหว่ารหันติทัศสิจโลกราตุิทว่าใเยปุยนสันิปตทตาันติว่าควันตันตนายะปคนสังาจาราโคสตุนัสทัวาสยิกานังเทวานเอตาหุสิยิยังขบักพบสังเกสุบิหารติกะเบราวตุสามิมหาวันมาตาบิโคสังเกนาสถิปัจจามติ খু হিচাপে খবৰ মাংস খবৰ তাবা বাচি আৰু খেবা থাছ থাফি লাফৰিয়া এবাৰ হিটা খবৰ তোপৰা তো ৰাসাছো อาาตาเทวตาตาระมตเวตาตบากรมัากรมนิชชาโผกรรมเทวตาั้เขาว่าต่อสันติเกมาขนาดบาสิมหาสมโยบมนสิงเทวกายาสมาคาตาฆาตมาธรรมสัมมยามทัจิตายบาราชิตสังกันติอาารขอาราเทวตาบั้บเขาว่าต่อสันติเกมมาขนามบาสิตัตระวิฆบสัมาถางสุจิตานโนชุตมังกรสุธาราติวันเนตานิเพียงต่อไปที่นี้ยานีะคะวันน้จาเตยอาจาขอราเทวตาับเขาว่ต่สันติเกมมาขนามบาสิ เสรษฐบวเนาเสวไปดใครน่าเขียนนางอจะไม่ดนชาตจารันติจะทำใไม่ักคุว่าตาสสุนทระติอะขอปราเทว่าแต่ว่าเขาก็ตัวสันติเจมาขนาดวาสี่เดีุทางศนคแตเเขไม่สนใยภูมิป่ะแห่ยามันได้สังแพงแต่ว่ากายอปะรดปบริสันติติอะไขอพระอีขัวมันได้สีเบอนนัเปขวยตาสุตสุลกนาตุสเทตาสันนิปติตาหงติถาคตางทัสนายาสังาีเบเตเเข้ายปสุติตามมาทานังอาหารตงสัมนสัมพันัง เอตัปรมาณเยาวะเทวตาสานิปติตาเฮสุสยธาบีมะเเอตัดห้เยบิเดบิวขเบเสันติอนาคตต่อมาธนามหันตรสมารถจะสังเกตขอมูตอนนตัปรมาเยาวะเทวะตาสานิปติตายบุสันติสยธาบีมะเเอตัดห้อาิสามิบึเบเว่ากายานนมมมิจิตยิสามิเบเว่ากายานนมมิจิิสามิบึกขเบเทวะกายานนมมิตัสุนตัสุตุกรมนสีกาถัดจากิสามิติเอามาให้ตรวอเลยพี่ผว่าขว่าตัเป็นกสสริมบัควายแต่ถ้ามาจาก สิโลกันมกัสามีฐานบุมาตาสตายสตาคิดเรื่องข้าพระมตาาสมาเดตเสียว่าสิเนราลมางสัมิสมมโนทัตนสาวีสุทาวิปัสสนามนาวิราญปะสสยะตบไม่ในบล้าวแต่โตมันีสัสาวัมจศาสนาเนเตเตว่าก็อยาปไกนตาเตวิจานณตาปิฆาบเตสัตตามกะโสุตว่าป็นศาสนาเตสัมโรยะหุญาณอมิสานัมทศนัอปเกสัตมมรโคขงศาสนาสัตวตสัตเองทัตสัตตาเองสัต์เอเกศตาสนาอมิสานัมมรสมอัาระ ทศาสภาบูตหาสนาสภัพพะนมินยะเพราะว่คิตาวันาจะกมาตโตมนเองาสาม่ใชสนแต่เทวกราิกะาเตวิชันนตมขโบโยบังจิติาสมิชคราะยานุปัโสสัตสภาษาวิยาขมาก็บไปแล้วอาอทิมนตตัวินโติทํตยาสัตยโมาทนากบมุิุณอาศมติวนสัชาติาหัสายมแต่ยัขนั้สาวมณโนอิตมนตตัวงอิทธิมนัววันอิิมาสัตินา วิจเตสดาสสาสัย์ัขนนั้นต่อวันนี้เอิจิมันโตอิจมันโตวันันโตยาสยาสตินโมทมานาปิกมุงวินาจัมิติวันังเวสามิธรรมจาสัตยยขนนั้นต่อวันี้อิจิมันโตอิจมันโตวันันโตยาสสตินโมทมานาปิกมุงวิคนาจัมิตรวันังคุมิโร่าชเให้กปพูดในสันนิบาตเสนอไปยังสัตย์ศาสตร์สังยกษ์ขนาดนั้นไปเรียนรู้ปรสาทติคุมพิโราเชคาห้สอติ้านข้าสัตวาวะตร သင်ထနာမှာမှာဖလာရည်မတော်ရှိစဉ်တော်ဝါရံတော်ရသစစလုံးမထမဏပကမွေခလာစမည်ဘနသိစလာတဲ့ချန်လာစာဘေဒွန်ဟောတပစသတိကမနာနံယတေမဟာရชัยယသ္စောပတတိတသဘောဝသင်ထနာမှာမှာဖလာရည်မတော်ရှိစဉ်တော်ဝါရံတော်ရသစစလုံးမထမဏပကမွေခလာစမည်ဘနသိစလာတဲ့ချန်လာစာဘေရောဘခောပစသတိနာခရာန်ဒသေမနာชัยယသ္စောပတတိတသဘောဝသင်ထနာမှာမှာဖလာရည်မတော်ရှိစဉ်တော်ဝါရံတော်ရသစစလုံးမထမဏပကမွေခလာစမည်ဘန อุตรันที่สามราชกบโัปสัิยะขาเทิติมาราชยาโสตปพะานน้มามอนราอิทธิมนโติมนโตวันมโตยาสัสีโนมรมารมุิขุนนางสจมานนั้นปริมาตรที่สาท่นตะกินนามืงกจเเป็นวด้วยรูปของกบโตทันที่สาจตาโรเตมาลาชาสมันตัดจตที่สาธารามานสวในเรบาในสามยาเป็นราครจะการสถาปนกเกิด้วยการทุก วิธุจัวิธีตัอศาลสาลทานกัรมวัสรสถูกกินทุกคนนด้ม่ขาดชอปันจากอบบปันาโทอุปบันโจจะเทวะสูตรตมาต่าได้จัดแต่เสร็จงจากคระบรุษเราราชท่านเราสัพพะอภูปัญจสิงโหเจวัตถิ่นพะุสุริยวัสสายเดนในจราชโนคณาสาราชพิบธรมนาปไปกองมือขุนสามิจันังอัริกภาษาอาคาเวสาราสัตสกการกรรมรัชะตาอาคปยาคาสยามติ่ ยมุนาท้าขาคุณนะขยัสิสนะเราบรรานานโครัทข้าติติมบนังยานค่าในใจสาสาดันจิทีานที่าบิเคีิวิจาระโผว้อาสักะวระเ้าปะตาจิตตราสุปนาอิจิตตสานามาพ่อนุานาข้าราชนามาสิสุปนาติเขียนว่าาสิุตโสรีวนจีเพราะว่าอินตานาคสุปนาสัร่วมกัสุพุทงชิตธรรวิชิตาเถนะฉันมุนสุราสิตาฟัสรเวสิเตวิที่มันตุยสิโนการะกัญชาม่สมาริอสุราธนะเวขษา เมื่อปฏิทิสถิติสถาธนุมติศาสตร์สัตว์ตันสารพุทธาสไปวโรจนนมตาสตนิรันพุทธิศานั้เราบุญรมุปป harma มเดือนนี้เพิ่เติมเพื่อขนาสมุติฏฺฐวณังเมื่อดูจากไดยภาษาในตาสนาจะรียกย่อทวียมาจนสุดนนี้ภาษาชาวบ้านถมาคุยพิทธตาสุดใส่วนวันนี้สารเทวาสนามาคุยพุทธตาในขณะนี้พุทธิศาลมาราคูนันทประดากวาสนาวาสนาเสรษฐกศกมาก็เป็นเรื่ทัศเสด็จทศทางการศึกษาแต่ตอนนี้นอุตส่าตั้งตัวันมตั ยัสสิโนบุธมนาเปกัมุมอนาศัยงวนั้อาาุสาบุเทวราชไม่ฉีดแสขานิวริยกาจาลราจะอุมาบุพนิพพิโนวุตุนาสาธรรมาจะตตจานจะในสัจจะสะลกเจราญข้อคุว่าาัเป็นจสิงยัสสิโนบุธริมนาเปนกรรมุมคนอาัยนิงวันนั้นสามนามาสามนามสันตสันตตมาคิตตุตริกาคุมวาติสิกา อาถรรพ์คือประโย็นเช่อวายจารหลวงพิตรวาสิโนปาระก่าปาราข่าวโวาสิโนถ้าเสน็จัชกาายาสเปนันต่วันนีนจะยเป็นตวม่นตัวนตัเนสัตสินมุทมานาไปกรรมุิมคนอาันตวมนัสุกาการมงหาอาราุนาอาคุยข้ะนาสารทาไตขาปัโมขาอาคุติบวิจากย์ะสถานมติหารัชกาญจยาสิโนธนยางอาคาเป็นชนนุยาติสามพพิธิติถ้าเส็จัชกาายาสเปนั้นต่วันนีนจทเป็นตัวส่วนตันตัวส่นตัว ยศสโนวธรรมนามเพืกรรมมุมคนานสริติวันังนแมีติสนตายามาการะกาตยสิโนเามการม่สาธาเศรษติมนาจาสมาดิมานัตโนอาคูธาคูรนิตาถ้าเศรทัศากายสรรพนต่โนอิมนตสิติมนโตวันังตอยสโนธรมนาเกรมุคนานสริติวันนั้เศสษเาเกายสรพนานต่บารโน นามน้ยนอคติสสเนสิสาสาพวะตสตวมื่เขาข้อตินั้นมาสัังถ้าเขียนบอข้อตัลังนาคังสันทาว่าอสตสิตังสุพามาปะระมตาจะกุฏาทิมาตตสัสาุบาโรติโสสารของสวะข้าสัตวติวันหงสาสตาัโอกาลังมาพวิาเตี่ยวปนาิติมันโตพิสมากายยสัวโสศาอิสระหัปัจจาวติวัติโนแต่สันสามชโตอาคารทโตัวริวารใโตัวเตยสัพเพเป็นเจนเตยสินเรยเป็นสมานเมื่อเกับ ลักษณะภะทะวะโตวะสะมันตัปปะเวยะระธรรมมุตตังโสตินะอิเตตามะนะสะนะกันไหสะนะมเปสะยิปะนิณัตตาระมะหะตัสสะสังคะโตวะยะตะถะวะนะเทระวังยะขะพุสะกัมเมโขตะระนโตสะวิชโชโกนิทานะสงฺฆะวะติสังคะโตสะยังวะเสตังสัมปะมัญญะยะยะอะวะชิระวะระตะคุมาตะตะวะมุติสาวะเตสะสะเนตะมะนะสะเนปะกันตะเตวิชะนะตะวิขะวะเตจะตะปะกะโรสุตะวะปะสะสะนะวิตะระเคปะกัมมุเนสังรับมันปิเอสะยังสะวะวิจิตะสังขาวะยะไตยัสสะโน มุทันติสาวุติเนหสุตติมุสุรตันนปริติิตจิวตั่างอิทวาหุรนสวาสเคสุวังยนตันนปริตังนโนสมังอธิตฐากตินอิมิพุทรัตนปริตังเอเตนะสตนะสุบดีโหดูขยางวิราขามัตตันปริตังยะทชาาสกักยามุนิสมาหิตตโนเตนะธรรมเณสมาธิกณจิทำปิธรรมรัตนปริตังเอเตนะสตนะสุบดีโหดุยมพุทธโสยมพุทธเสถโธปญังวันอเยสุจิงสมาธิมา นันดาพิรันย์มะหุสมาตินาเตนะสัมมูราวิสติอิธัมปิธามีระตัณหบรีตันเอเตนะสัจเจนะสุปฏิหงโตกยปุคราตัตสัตสัพสัทธาเจตาลีเจตาลีเอตานยูขานิฮุนจิตเตะแทขิณายาสุทัสตสสามะเกตเอเตสุทินานิมาปภรายิธัมปิสังเกตและตัณหบรีตันเอเตนะสัจเจนะสุปฏิหงโตกยสุปยุตังมนณสสาตันเห็นนิการวิโนโคตมรณาสาสนัมพิปเตปฏิปตาอมตะวิขยา လသမ္မသနိပုတိဘုသင်္က္ခမနိသံပိသံချေရတနာမနိတံအေတနသဒေနသဝတိဟွန်တုခီနံပူဒာနံမေဘင်္ဂတိသမ္ပဘောဝိရတရယတိเจပဝိသနိတေခီနာပိစ္စာဝိရဏိရှင်သနိဖန်တိသီရယသယံဘေလီဘုအေထံပိသံချေရတနာမနိတံအေတနသဒေနသဝတိဟွန်တုဘောစသဘောဝစသသဝနအတာဟေဝေရှိတံသရေယျာသယံအိတရာဘာစာအတသသတ်ပိုတသနိစ္စံသညတ္တဇာရီနောမေဝတေဝလခတ္တပုလောမာရောစသာဖုမနာရှိတံအပရှိတံခီဒတ္ထ บุษฎีสัพุทธสูตรภสษาตัมิลธรรมเตนะพระเข้าปร์ศาสนะตาปัสสะตาอาระตาสัมมาสุปเทนะเอิทธาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปะรยามะอิติจารอิติจิรายะมาปิตากาสัพปทานีนะมาตะเขตุมาเนะมาเขหิเนะมาอารัปะเรวะตะเกนะมาที่จิตินฉะขดิยะมาพื่อพัลูปะรยะมาสำมัลโลขัรวิยะธาตุมเหตนะวัชเนยธาตอิเมธมากุสราอิเมธมาสำวชัยอิเมธมาวิญญูขะระหิตายอิเมธมาสัมัตสัมมาดินะหิตายสุขายา อันทัตเมีเห็บภาษาเะทายะทะตัเมียตนาวัชเยทาาที่มมาุสลาิเมธมาเนิชาเมธมาินอย่สาาทายาทร่มาสามตาสัมาดิยาหิตายะสุขยาสัมารถอทั้ตเมอุปสัมปภาสาบารยาทาตถมุสุตุปนิยสุปนิยติเชียวว่ามบบยอายุชดุปนิสสันติตานาสันติตานาเอตังพะยังม่ระเในแต่ขามโนโรกะป็ญญานิจยิฐาัสขาววาหานี่ อุปนิยติเชื่อว่ามาผมายังสดบปณินสันตสันติธานาตัสตัสสันติธานาเอตังพะยามารีเปิดขามโนโรกามีสั่งประชสันไปขอเยอเยอะทกายานั้สังยมว่า้เอทเจตสาตังตัสสัเปตัสุขายะโหติยังเชื่ว่ามานโนปโกโรติปยังทำโมหเวรคติธรรมปาิยธรรมโมสุจินโนสุจินโนสุขามาวะาหาดีสานัสังโสใชเมสุจินเนนะดูขติขัสนติธรรมปาิี สเังขาราอนนี้จต pues mm ิยธรรมปัญญายัสติอันนี้เนจิตุเสามรควิสุทธิยาสเังขาราทุกขายธรรมปัญญายงปัสติอันนี้เนจตทุเขสามารควิสุทธิยาสเพธรรมานตริยธรรมปัญญายัสติอันนี้เนจทุเขสามรควิสุทธิยาบุตรนักสะดกอปนักกถานนมเกตุเตียงหุตติกาอตานญาเมธาีคันฐานญปนักจังเปโงเวสานัญติ พระตานีวันนีจะอารามมนยเจตยานิมนุษย์สามพระยะตชิตานีตางขั้วสันังเขีบนมืงในทางมังสัสมุตตะมงในทางสรนตังาคมาชาวปุถุขาว่าจะติโยจะพุทธเจะาธรรมัญญัติสคัญจะสรนังฆาตตจาตาลีอาเลียอาเลียสัจานิสมปัญญาปัสสิทุกขทุขสมุปตตทงทุกขสัจจติกรรมองยจากทางที่ยังทุกขูทุกขูปัสสมาสามินัง ในทางขอสัตว์นังเขมรในธรรมสาริมธรรมะในธรรมะสัตริมธรรมสัมพุทธคาพุทธจดิตบุตรพระเถรารัตตคาถาอธิตานันนาบารเขมยานาปฏิกัรเคสนาข้าตังบุคคลไม่คว่ำความเดินที่สิ่งทีุลวงแล้วญาณคนุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงญาณทัดิตนามเห็นนั้นตั้งอภัยนั้นจาณาคาตังสิ่งใดลงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนราไปแล้ว สิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันจะยังมาไม่ถึงปันจบันนันจะยัทำมาตาทาวิปัสสติสร้างเหรอสร้างกบฟังตามวิทานผู้ดูหายก็บุคคลใดเห็นส้งพจุจุดั่นไม่ง่างในความนธั้นเ่นใดบุคคลนั้นพจนจเ่นรรมนั้นให้ผุกงเธอเชไปเกจะมาทำกงโกัญญาบัตรนัสเวะึงทางความเพียงเจในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งในหินเดียวสังขานอันเตดำเมสเนนาตันสูนาภาวะความเพียกลับมาจะได้ผู้มีเส้นใหญ่นั้นม่มีเมตเราทั้งหลาย เอวบางมหาล้านมาเะเปีเงาหวลมาตันนิดตางตรางเวทระเทิดาราตติอจิตคาเตมุนี Let ่ที่ทางมุนี้พระสงบย่อมเล่นบุคคลผู้มีบกคคลตยอย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดครั้งทางกลางวันและกลางคืนได้ว่าผู้มีราติหนึจเดินเลืนผ่าการชนีและบทสุดน้าประตเวคณะปาทัศน์ชัาตำไมีชัดหอนติโตเรามีความ เป็นปธรรมดาจะลบคภเจ็บไปไม่ได้พยานที่ทำโมมิหนพยานทิ่งหอยแน่จิตโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธร Bref, รมดาจะลโความเจ็บไข้ไปไม่ได้ม่างหนทำโมหิหนแมนางหัวแนิโตเรามีความตายไปธรรมดาจะลคตายไปไม่ได้เพมีนบีแมนาบีหินานาพาวุินาพาวุเราจเส้นต่างตคือว่าเราจะต้องพักจาของเราของตาองทั้งหลายทั้งปวง กรรมสกุลมกรรมทายาทกรรมอยูกมมันทุกกรรปิสารโนเรามกันของตนมกรรมันด้วยเพื่มีกรรมเนเกิดกรมันเ่มกรมันี้อาศัยมีกมันกับวิสามีกระยานังว่าแบบวกรรมว่าจัตตาโยโทุปวิสัมีเราทำกรรมัใดว่าเป็นบุญเป็นบาปเราจะเป็นทายาคือเวลาจะต้องนับ a ืองันให้เสร็จไปเอวังเอ็มให่อาพินังมาจากเวชิตาฟัง เตาตั้งหลายคนพิจเจรนาอย่างนี้ทุกๆวันเธอสสทวะตาอชนะคถาทุกขปัตาจะนินดูขาพยปัตตาจนนพยาโสขปัตตาจะนนโสขโหตุสพเวิานิโนเอตาวะตาจะอมหีสัมปทังมุนยาสัมปทังสพเวริวานิโมทันตุสัมปะสัมปะทิสิยาันันตันตัเสนาราคันตุสัพวะาเิโมทันตุสทเวราทนตุสวรานิ Kad <c oughs> สัพเบปุตาประปะตะปเจกนันจะยังบังขันตตนจะเตือนะราคางานะมิสัพพะสโรบทศวกเทวตปริทานคาถาอืมทำยังปฏิทานคาถาเดิดกันเถิ ยาเสี่ว่าต่อส in we so ันิหารวาสินิทุ่มปแ่ดปฏิขะดแต่หินตาอิตาทไยในเนปวันตุบุษิตาสัติงการโเตถาบิหารเมนทาเทราจะมาชา้นนมอกาสัตทเข้าวสารมีการทนาปฏิอุปัสการคว่าจะเทสานี้คว่าจสาราสปานุภาตาสุกิตาปุนตุเตชาราบุชายเยปิจัดสัมบวาส่เสรชาตอัตบุปาิิการนย้อนิการธรรมะนว่าจะเจริญตะเปวิธุขดสักรสังขยัง ทัตจราสัทำมธรรมะราจะบกชาานังโอตัสมควะจะทายาจิตายาจะอเห็ะแวะทำมสับผิธรรมะจันนิโนวุติสาภุริยามะอาญาทำอายปบเวทีเตบัสิทานาคาถามยังปฏิทานาคาถ้ายโยภาณามาเสปุญญาสิทานิจตัตสายนันาิจตานิเนเนสัตะกิโนหันตุสตานาปมาณจะเยปย เยวิยภะระมันตัตตะเมหังมะตะเบดะยะโยตะทังเมสะปะติถาวะอะนิเมสะตะเวริโนสัตติทันเตโรกะระมิยะภูมะตัตตุโยนิกัมปะจิตตะกะจัตตูการะสังสารันตโรวะเวยะตะนิยะปะริสะนะมีนะมุนตุตะสะยัมเยจิเมนะนะมะชะนะนิเตเตวะเตสังนิเวทะยุงมะญะทินะนะปะญันนะนะอะปุตะนะอะหิตุนะสะเปยสัตาสะระโหตุอะวะราสะปะสิวินโณเขมะปะตันถะจะตะเตตุเตสะสะสิจฉาทะสุปะ ะสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาจ่ส่วนห่งบได้เข้าพระเจ้าได้ทำในแบบนี้ในแห่งบุญทั้งหลายอย้เข้าพระเจาในแบบแล้วเคยสนรายผู้เปนที่รักผู้มีคุมีบรรดาในบรดาของเขาจะเป็นต้นที่เขาพระเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นแต่สัตว์ทั้งหลายอนี้เป็นจรงอะไรเป็นต้นอยู่ในโลกกัสจร์การเป็นสี่ในขันห้าลายขันหนลายขันี่ท่องที่ยในควน้อยและพูมใหญ่สตอใช้การทัน์บุของพระเจ้านี้ขอให้ท่านจงบาเอเถิก็สัตว์อะไรแยกไม่ทราบการทั้น ก็เหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้และขอความสวัสารท่านผู้ต้องยามีเวทอย่างสดเสมอเทิดแต่จุดเหนือที่แสนเดินขอความในของสารนั้นทรงสารเลยเชิญด้วยอภัยผังสารติฐานอภัยผังความเพียรและสังฆบูชาพระนตนาไตด้วยการศัตรยาบทสนมพระสุรเรื่อมันต่างๆมาขนาดเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจนเกิดมีแต่ข้าพเจ้าหวังข้าพเจ้าพอจะากคำลงไปน้ำบุคคลข้าพเจ้าเจริญนะำทำวิธีทางธรรมขอเถิดที่สารท่านอนุมัตนา ในการสดสัตยมรรธรรมะนเหล่านี้เมื่อรวมธนาไร้ปลดอไรพณให้าก่ข้าพเจ้าเราบวชตัวบวชวักวิ่งพอดีพีนั่นเดินบนินที่สดเดพญานาคสองวันวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจรงวัตถุมงคลทั้งหลาที่3ามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาลายที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคตขอจรงเปนด้หวงอัผลปลิราคามงคลในพต่างๆขอทงเสนสุสุดเพืการด้วยเธอ